โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า สามสิบ หลักสูตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด การฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งคนปกติหรือผู้พิการ เป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับ ผมออนดี้ครับ ไม่ต้องสงสัยกันครับ ออนดี้เป็นหุ่นยนต์ยุคดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ที่จะขออาสามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจของสดช.และเรื่องราวของโลกยุคดิจิทัลให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
นักเรียนนักศึกษาฟังทางนี้ ทางรัฐจัดให้รู้ใจวัยเรียน สามารถขอเทียบวุฒิสพทได้แล้ว ผ่านแอปทางรัฐ สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาเรียนจบจากต่างประเทศ หรือผู้สอบเรียนธรรม ยกเว้นการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ให้เป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเป็นผู้พิจารณา สามารถขอเทียบวุฒิการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท ผ่านออนไลน์ได้ง่ายๆ บนแอปทางรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการขอเทียบวุฒิการศึกษาต่างประเทศ การขอใบแทนใบเทียบวุฒิการศึกษา การขอใบแทนประกาศนียบัตร การขอเทียบวุฒิการศึกษาในประเทศ เรียนธรรมห้าประโยค ให้การศึกษาเป็นเรื่องง่ายๆ ขอเอกสารผ่านออนไลน์ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมชำระค่าธรรมเนียม และติดตามสถานะได้ในที่เดียว แอปทางรัฐให้คุณเข้าถึงบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บริการ สะดวกง่าย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.